สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ต๋อมโตโยต้าชัวร์โชคดีนะคะ แล้วก็วันนี้ต๋อมอยู่กับรถมือสองที่ลูกค้าหากันเยอะมาก เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ คันนี้เป็นโตโยเป็น MITSUBISHI ATTRAE นะคะ ตัวรุ่นนิยมเลยปี 2022 เลยนะ แล้วก็ที่ทำไมลูกค้าถึงหารถมือสองตัวนี้เยอะมาก ด้วยราคาแล้วก็งวดผ่อนที่สบายมากๆนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีเงินเดือนแค่ 12,000 ก็ซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็รูปลักษณ์ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมิตซู เข้ามาชมความหรูหราภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยคลิปลุกเป็นโทนดำนะคะ รวมทั้งคอนโซลเบาะก็เป็นสีดำแล้วก็ตัวจอที่มีความกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดก็จะมีตัว foot control ให้ด้วยนะคะ การควบคุมพวงมาลัยที่มือเรานะคะ ง่ายดายสะดวกสบายในการขับแล้วก็เปลี่ยนโหมดนะแล้วก็รุ่นนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยเนื่องจากเป็นตัว Eco Car ประหยัดมากๆนะคะ วิ่งยาวๆ สบายๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมตัวเครื่องยนต์นะคะ ว่าเดิมขนาดไหนนะ ในส่วนนี้นะคะของโชว์รูมเราจะรับประกันให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ สภาพเดิมๆเดิมทั้งหมดเลยน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับสแตมป์เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ รับประกันได้ของเรารับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะคะ จากโชว์รูมเราเลยนะ มาตรฐานเช็คทั้งหมด 210 จุดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเราขายที่ราคาเพียงแค่ 379,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีพิเศษเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษจริงๆ ผ่อนเพียงแค่ 6,300 บาทเองนะคะ หรือมีโปรโมชั่นดีๆ อีกหนึ่งโปรโมชั่นที่อยากแนะนำก็คือโปรโมชั่น 0% เราไม่คิดดอกเบี้ยนานถึง 1 ปีหรือ 12 เดือนเลยนะคะ ค่างวดอยู่เพียงแค่ 4,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ เพียงแค่มาเช็คเครดิตกับเราที่แรกก็ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ชื่อเซลล์ต๋อมนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ อยากให้เราทำเคสให้อยากดูรถอยากทดลองขับนะคะ เข้ามาหาเซลล์ต๋อมได้ที่โชว์รูมหรือติดต่อที่เบอร์โทร 062-154-8688 นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ